ถ่ายมึงถ่ายกูแล้วกัน
สวัสดีครับมาในงานวันนี้นะครับก็เป็นงาน สุขสันต์วันเกิดของพรสุริยุนะครับผม คนแรกเลยนะครับผม สามคำเลยครับกับงานนี้
ไม่ไม่มีอะไรจะพูดครับ
ขอขอดีๆฮะ
ขอคิดก่อนได้ไหม
กับกับกับเค้กก้อนนี้ครับสามคำ
กลับไปก่อนขอคิด
เฮ้ยได้ได้ฮะ ยูยูรู้สึกไงครับกับเอ่อกับ การเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ครับ
เซอร์ไพรส์มาก
ครับผมดีใจไหมครับ
สามคำสามคำขอสามคำ สำหรับสำหรับงานตัวเองขอบคุณนะ
มาขอบคุณนะครับ แล้วตังใครครับเนี่ยตังใครครับ
อันนี้โอ้โหใครคอยใครถืออ่ะ
โอ้ จริงไหมเนี่ย
เอาที่สามคำต่อดิครับ
สามสามคำพี่ต้าขอสามคำวันนี้นะกับการเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ครับผม
เฮ้ยเหี้ยหน้ากูดำกูเตะบอลมา
สามคำครับ ผมขอนึกก่อน อะไรดีอะ
ไอ้นายนาย
บอกแล้วให้มันคิดก่อนมันยังไม่ได้คิด
นาย
นายแน่มากครับ
เลย
น่า แน่นอนฮะแน่นอน
ไม่แน่แล้ว
ผลิตว่าไงครับผลิต
มากกว่าเค้กครับ
เย่มากกว่าเค้ก ว่าไงครับนนท์
ผมเป็นกล้องนะ
เบสนฤเบศครับสามคำเลยฮะ
นายตื่นเต้นครับ
นายตื่นเต้นครับ รามว่าไงครับ
เพื่อนเต็มร้อยครับ
งอ ถ่ายต่อเลยเพื่อนถ่ายต่อเลย
ยังไม่คิดยังไม่นึกขอโดนโดนหนีมั่งหนีมั่ง
คุณรู้สึกยังไงครับ
ตากล้องไม่รู้ตากล้องไม่ต้องพูดเลยนะ
ขอบคุณมากครับเอาไว้ก่อนเลยฮะ
พี่จูพี่จูระดับไหนเนาะ
นี่นี่คือเค้กของเรานะครับผมของเรา จีรู้สึกยังไงครับ กับเค้กก้อนนี้ฮะ
มันอร่อยมาก
แน่นอนครับแล้วจูนนะครับจูน
อร่อยมากเลย
เหลือใครเนี่ย
ขอขอสามคำก่อน
อ่าขอ
กูขอแล้วกัน
ขอขอพี่พัฒน์ขอพี่พัฒน์ให้โอวาทกับ ขอพี่พัฒน์ให้โอวาทกับพรศิริยุหน่อยหนึ่งนะฮะ
เอช บี ดี
เอากี่คำฮะ
ขอให้โอวาทก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยครับผม
อ่าอ่านะฮะผมในงานวันเกิดครั้งนี้นะครับ
ก็ ครับผม
ก็ขอให้พรสุริยุนะฮะประสบความสำเร็จในชีวิตครับผม
แน่นอนฮะ
และสุขสันต์นะครับผมกับอ่าชีวิตคู่ในอนาคต
อ๋อ ขอสามคำครับสามคำ
สามคำนะฮะ
ใส่แว่นก่อนไหม
วาวได้ไหมเนี่ยไม่ได้นะ เอาเป็น
ขอโดนๆเลยฮะ
นายหล่อมากแล้วกัน
โอเคครับผม ต่อไปนะครับผม เอ่อนนท์สามคำให้กับเพื่อนๆนะครับ
นายน่ารักครับ
โอเคครับเราก็ จบกันเท่านี้นะฮะกับเค้กก้อนม่วงนี้นะครับผม ปึ๊บ
ฟ้าแล้วกัน